กำลังเดินทางไปสำรวจน้ำท่วมครับ ดู ทางหอม ทางหอม มีน้ำหอม มีทางหอม น้ำมาอีกแล้ว รอบสอง พายูทูบเบอร์มาถ่ายเอา พุ้น ยูทูบเบอร์ทางหน้า ยูทูบเบอร์บ้านโคกสูง นี่เบิ่งน้ำ น้ำหอม โอ้ ไหลแฮงนี่ ท่วม ไหลผ่านนาทางเทิงสูงเนาะ ทางใต้ท่วมเบิดแล้ว กำลังเร่งฝีเท้าตามยูทูบเบอร์ให้ทัน ยูทูบเบอร์ก็ถ่ายกันเด่น ยูทูบเบอร์ น้ำหอมไหลลง วันนี้น้ำท่วมแล้ว ไอ้น้ำท่วมแล้ว ลุ่ม เอิ้นหอมหนองนางงิ้ว นี่ อู้ ยากยาก อาชีพยูทูบเบอร์เป็นจั่งซี้ล่ะ ถ่ายสู่แนว ท่วมเบิดแล้ว มาถ่ายข้าวกับมันเนาะ เอ้า หันหน้าตำกันแล้ววัน พ้อกันแล้ว มานำกันเนาะ ถ่ายคนละมุม ถ่ายคนละมุม ข้ามไป ข้ามไป เป็นมือกล้องอีกแล้ว แปนเติร์ดแตนไปเบิด เป็นตากันถ่าย สิไปแจ้งน้ำท่วม
วันนี้มันกะลัดป่ามันไม่หนีได้ละพัน น้ำมาคือบ่ขามมา ข้ามไป
เขาข้ามหม่องใดล่ะเนี่ย ใส่พานมันข้ามใช่ไหม
เขาคุณเขานี้ก็ได้นี่เขาโลด
สองฟอง
นี่รอบเขานี้
เงือดไหล
โอ้
มันยังบ่สูงเลย
ขอล้นต้นเจ้านี่แล้วเด้อ
มาเลย ถ่ายให้เมีย เจ้ารอบมานี่เจ้าสีขาวเด้เป็นห้อง
เอา ตอนนี้เด็กย่างตับๆ ไปข้างนอก
ต้องให้ย่าซอยพุ่นเด้ บ่ธรรมดานี่
พุ่นหม่องมันตายคักนี่
ไป ไปให้เมียนี่
อ่ะ ท่วม น้ำท่วม ท่วมไปเบิด
โอ้ตายตายนั่นนั่นนั่น
บ่ทันละ ไทยบ่ทัน
ว่าท่านครับ
ท่านจ้อย ทาก้นสีทาง
โอ้ยเกือบอยู่ขาแข็งนี่ โอ้ยตายบ่ออก บ่ได้ตัดออก
ปลามันเบิด ตายน้ำท่วม ทางเขาไหม้เลยตัวนี้ นี่ครับ
อันนี้เป็นของซื้อยาบ่
ซื้อไผแม่นี่ ของผม มาได้บ่นี่
เดี๋ยวแค่นี้
เกือบกันเลย
เจ้าก็สิเป็นผู้ชายมันดีแดงๆ นะ
มันลม มันลม มันเขาถือนะคุณ
เหยียบงานกับอันพาดนั่นล่ะอันพายมุกพานั่นมาแดงเป็นผู้พายให้เขา
พายซื้อใดเอามองใดอ่ะ
ลมบอกว่าลม
ลองน้ำ
ยามที่ลมบัวบัวลง มายืนอยู่หม่องนี้
ตายเบิดให้มัน
เอาไอ้แดง